สวัสดีทุกท่านครับ เป็นยังไงบ้างครับ ปีที่ผ่านมามีกี่คนมีสิ่งต่างๆที่ประสบความสำเร็จถูกใจ ได้รับกำลังและก็อยู่ในแผนของตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ มาเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงไหมครับ หลายคนได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ตามเป้าหมายไหมครับ หลายคนอาจจะมีการวางแผนเรื่องราวมากมายเลย เรากำลังก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ มีกี่คนวางแผนและเตรียมตัวสำหรับแผนงานต่างๆไว้กับเรื่องไหนบ้าง ลองเล่าให้พวกเราฟังในรายการ Share The Love Forward นี้นะครับ ในปีหน้าเรามีรายการต่างๆที่จะทำให้พี่น้องตื่นเต้นและได้รับกำลังใจอย่างแน่นอนนะครับ และหลายคนก็กำลังกังวลด้วยใช่ไหมครับว่าปีหน้าเนี่ยมีความท้าทายหลายเรื่อง แล้วก็มีคนบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยหนักแน่ หรือหลายคนบอกว่าสถานการณ์บ้านเมืองก็ดูน่าเป็นห่วง หรือในระดับโลกระดับประเทศระหว่างประเทศก็ยังดูวุ่นวายยังดูไม่ค่อยเรียบร้อยลงตัวเลยกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ยังมีความไม่แน่นอน มีหลายกระแสหลายข่าวหลายสำนักที่พูดว่าหนักกว่าช่วงโควิดอีก พี่น้องฟังแบบนี้แล้วรู้สึกตกใจไหมครับ แต่ก็อยากหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็อยากให้พี่น้องได้ตั้งใจที่จะวางใจในพระเจ้าจริงๆครับ ผมใช้คำว่าตั้งใจที่จะวางใจในพระเจ้าจริงๆนะครับ เพราะว่าสิ่งที่อยู่รอบๆเรานั้นพระเจ้าได้ควบคุมและกำหนดไว้อยู่แล้วนะครับ เราเองได้วางใจในพระเจ้าก็ทำให้เรามีสันติสุขในพระเจ้า แต่ผมอยากจะฝากสามสิ่งที่ จะเป็น สิ่งที่รู้สึกพระเจ้าทำงานในใจผม และอยากจะให้พี่น้องได้ ใช้สามสิ่งนี้ในการรับมือกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในตลอดปี สองพันยี่สิบห้า และผมเชื่อว่าถ้าเรามีสามสิ่งนี้ในความเข้าใจพระคัมภีร์ที่เรามีอยู่แล้ว ความผูกพันในคริสตจักร และดูรายการเรื่อยๆนะครับ ผมเชื่อว่าจะประกอบกันเป็นวิตามินอย่างดี เพื่อเสริมทัพเสริมแรงเสริมกำลังใจจิตใจจิตวิญญาณกับพี่น้องเลยนะครับ ประการที่หนึ่งนะครับ อยากให้ท่านอยู่ในโอกาสที่ถูกต้องนะครับ เรามีสามความถูกต้องที่จะพูดกันและอยากจะฝากพี่น้อง และสิ่งแรกที่ผมอยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องคือโอกาสที่ถูกต้องสำคัญนะครับ มีโอกาสที่ดีและไม่ดีเข้ามาอยู่กับเราเสมอ บางคนอาจจะมองไม่เห็นโอกาสเลยที่หลายสิ่งหลายอย่างนั้นเข้ามาในชีวิตของเรา หลายคนก็ไม่เห็น แต่ถ้าเราลองมองดีๆนะครับ เรามีโอกาสทุกวัน ไม่ว่าเราตัดสินใจถูกหรือผิด เราตัดสินใจไปทางซ้ายหรือทางขวา เราล้วนจะมีโอกาสบางอย่าง ถ้าเราลองสังเกตดีๆ ทุกๆโอกาสจะเข้ามาข้างหน้าเรา แต่ผมอยากจะบอกพี่น้องว่าไม่ใช่ทุกโอกาสที่ work นะครับ แต่ต้องเป็นโอกาสที่ถูกต้อง พี่น้องพิมพ์ด้วยกันครับว่าโอกาสที่ถูกต้อง โอกาสที่ถูกต้องแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า เรามีความใกล้ชิดพระเจ้า เราได้ยินเสียง เรามีความมั่นใจ เรามีสันติสุข เราได้ปรึกษาเพื่อนๆ ปรึกษาผู้นำคริสตจักรของเรา ศิษยาภิบาล หรือพี่เลี้ยงผู้นำฝ่ายวิญญาณ หรือคนที่ท่านรู้จักและท่านรู้สึกสบายใจ อาจจะเป็นอาจารย์ในสถาบันพระคัมภีร์ก็ได้นะครับ หรือในรายการเราก็ได้นะครับ ลองดูว่าท่านจะรู้จักโอกาสที่ถูกต้องได้ยังไง และสิ่งเหล่านี้จะอยู่ในรายการปีหน้าด้วยว่าเราจะรู้จักโอกาสอย่างนั้น และเราจะคว้าและฉวยโอกาสนั้นไม่ให้เสียเปล่าได้อย่างไรนะครับพี่น้อง โอกาสที่ถูกต้องสำคัญมาก เราคว้าทุกโอกาสไม่ได้ เพราะว่าเราอาจจะทำให้เราไม่สามารถที่จะโฟกัสโอกาสที่ดีที่สุดพี่น้องที่รักครับ ไปที่โอกาสที่ดีที่สุด โอกาสที่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับเรา โฟกัสโอกาสนั้น และทุ่มพลังไปในโอกาสที่พระเจ้าเตรียม โอกาสที่ถูกต้องเป็นต้องเป็นโอกาสที่วางเราไว้ในแผนการของพระเจ้า โอกาสที่มาเสริมให้เราอยู่ในแผนการของพระเจ้าที่เราได้ถูกเตรียมไว้ ความถูกต้องที่สองที่ต้องมี คือต้องอยู่ในจังหวะที่ถูกต้องเลยนะครับ จังหวะที่ถูกต้องแปลว่าอะไรครับ แปลว่าไม่ว่าเราจะมีโอกาสที่ดี แต่เราไปจังหวะที่เร็วกว่าพระเจ้า หรือช้ากว่าพระเจ้า มีปัญหาแน่นอน เร็วกว่าเพื่อน หรือช้ากว่าทีม เร็วกว่าคนรอบข้าง หรือช้ากว่าคนที่จะเคียงข้างเรา ล้วนแล้วแต่ทำให้สิ่งเหล่านี้ไม่มีพลัง หรือทำให้เราเหนื่อย การที่เราอยู่ในจังหวะของพระเจ้า จังหวะของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ทำให้เราอยู่บนคลื่นของพระเจ้า เมื่อเราอยู่บนคลื่นของพระเจ้า คลื่นจะพัดไป เราใช้แรงน้อยมากเลยนะครับ แต่เราเพียงแต่ต้องประคับประคอง ให้เราโต้คลื่นอยู่บนจังหวะของพระเจ้านั้น เราก็จะไม่เหนื่อย เมื่อเราอยู่บนคลื่นของพระเจ้าในแต่ละลูกที่พัดเข้ามา เราก็สามารถที่จะพาตัวเรา คริสตจักรของเรา ทีมของเรา ธุรกิจของเรา ครอบครัวของเรา ผ่านวิกฤตในคลื่นแต่ละลูก เหมือนปัญหาแต่ละลูกที่เข้ามา เหมือนคลื่นแต่ละลูกที่เข้ามาได้อย่างดี เพราะนั้นสิ่งนี้จะเป็นกำลังสำคัญเมื่อเรามีโอกาสที่ถูกต้องแล้ว จังหวะที่ถูกต้อง และเราต้องมีความเร็วที่ถูกต้องด้วย ความเร็วที่ถูกต้องไม่ได้แปลว่าต้องเร็วที่สุดนะครับ แต่ต้องถูกต้อง อาจจะช้ากว่าบางคน อาจจะเร็วกว่าบางคนเพียงนิดเดียว อาจจะช้ากว่าบางคนนิดหน่อย ความช้าความเร็วไม่สำคัญ แต่ต้องถูกต้อง เราต้องอยู่ในความเร็วของพระเจ้า ความเร็วที่เหมาะสมที่สำหรับเรื่องนี้ต้องเร็วหน่อย เรื่องนี้ต้องช้าหน่อย เช่น ถ้าเราจะฟังเราต้องฟังเยอะๆ อย่าเพิ่งรีบพูดใช่ไหมครับ ถ้าเราจะทำอะไรต้องวางแผนมากพอ แต่มากเกินไปก็ไม่ได้ทำสักที น้อยเกินไปก็ไม่รอบคอบ แต่เร็วและพอดี บางครั้งโอกาสและจังหวะเข้ามา ความเร็วก็ต้องสัมพันธ์กัน ใช้โอกาสจังหวะและความเร็วในสิ่งที่ถูกต้อง และผมเชื่อว่าเราโฟกัสในสิ่งที่พระเจ้าเรียก แผนการของพระเจ้าที่ทำงานในชีวิตของเรา จะยิ่งให้เรา confirm มั่นใจในสิ่งที่พระเจ้าเตรียม ไม่ว่าเศรษฐกิจธุรกิจหรือสิ่งต่างๆ จะรุมล้อมหนักแค่ไหน เราจะฟันฝ่าไปด้วยกันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้เป็นช่วงเวลาที่ดี เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน ถ้าวันนี้พี่น้องดูคลิปอาจจะผ่านต้นปีมาแล้ว หรือกำลังจะข้ามปี ไม่ว่าดูตอนไหน ขอให้ใช้สามสิ่งนี้ พัฒนา ปรับปรุง เรียนรู้ ตอบสนองไปด้วยกันครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ